สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางอรินทร์ คองมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เข้าสู่รั้วนมป.และนำคณะกรรมการได้รู้จักกับโรงเรียนแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะเรียนเชิญค่ะ
โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการที่จัดการเรียนการสอนสำหรับผู้พิการสามประเภทได้แก่ผู้บกพร่องทางสติปัญญาผู้บกพร่องทางการได้ยินและบุคคลออทิสติกจัดบริการทางการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ คนเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เจ็ดสิบ คนนักเรียนออทิสติกจำนวน สี่สิบเจ็ด คน อยู่ประจำพักนอนจำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน และรับบริการแบบไปเช้าเย็นกลับจำนวน เก้าสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร สี่ คน ข้าราชการครู หกสิบเจ็ด คน พนักงานราชการจำนวน สามสิบสอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการและบุคลากรอื่นรวมจำนวน สี่สิบสี่ คน จัดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคลากร ข้าพเจ้าได้ร่วมกับฝ่ายบริหาร คณะครูและบุคลากร จัดทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีการทบทวนทุกปีเพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ในการกำหนดกิจกรรม โครงการ เพื่อรองรับการใช้จ่ายงบประมาณ รวมทั้งการขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษาตามกรอบวิสัยทัศน์พันธกิจ และกลยุทธ์องค์กร ให้มีประสิทธิภาพดำเนินงานได้ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ผลจากการที่ได้ปฏิบัติจริง ในระหว่างการดำเนินการหากประสบปัญหาอุปสรรค จะได้ร่วมกันแก้ไขและปรับทบทวนเป็นระยะทุกไตรมาสของปีงบประมาณ และมีผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนครูและสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณที่สอดคล้องกับนโยบายและครอบคลุมตามภารกิจหลักของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ที่มีคุณภาพ สอง โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผู้เรียนร้อยละ แปดสิบห้า ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูร้อยละแปดสิบห้ามีการวางแผนและนำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ สื่ออุปกรณ์และแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม สาม ครูร้อยละเก้าสิบ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามสภาพจริง มีการนำผลการประเมินมาพัฒนาใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่มีความสอดคล้องกับสภาวะความแตกต่างของผู้เรียน ทั้งกลุ่มส่งเสริม กลุ่มพัฒนา และกลุ่มดูแล สาม ผู้เรียนร้อยละแปดสิบห้า มีพัฒนาการและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่กำหนดในหลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สี่ ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบห้า มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรม จริยธรรม ผ่านเกณฑ์ของโรงเรียน ห้า โรงเรียนมีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าร้อยละเก้าสิบ หก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจกับผลการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนขับเคลื่อนการบริหารตามขอบข่ายภารกิจงานในโครงสร้างที่กำหนด โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามสิทธิและโอกาสอย่างทั่วถึง นอกจากนี้โรงเรียนยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง และเป็นแบบอย่างที่ดีตามรูปแบบ เอ็น เอ็ม พี Model
ใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมให้เกิดทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใน สาม ทักษะสำคัญ ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะเทคโนโลยีและสารสนเทศ และทักษะชีวิตและอาชีพ โดยใช้รูปแบบการบริหาร เอ็น เอ็ม พี Spirit Model ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนการบริหารตามองค์ประกอบ เอ็น เอ็ม พี
โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นด้านเครือข่าย จึงได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในรอบปีที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากองค์กรภายนอกหลากหลาย เป็นต้นว่า บริษัทวิริยะประกันภัยสนับสนุนเงินทุนการศึกษา บริษัท ซี พี เอฟ สนับสนุนเงินทุน และให้คำปรึกษาในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพของนักเรียน เป็นต้น ข้าพเจ้าตระหนักดีว่าการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นเรื่องสำคัญในการบริหารทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในสถานศึกษา และเข้าร่วมมีบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรที่ดี มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมายและภารกิจร่วมกัน จะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้รับโอกาสในการเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรที่หลากหลาย เป็นต้นว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมระบบการประกันคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาในสถานศึกษา การพัฒนาผู้บริหารเรื่องความรู้ความเข้าใจ การนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่กระบวนการเรียนรู้ Active Learning โครงงาน Project Based Learning การจัดทำหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการศาสตร์การเรียนรู้ หลักสูตร School Leader Brainstorming for Good to Great เป็นต้น
ประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน ใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้เกิดทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จัดบริการทางการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในกลุ่มนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สาม กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางการได้ยิน และบุคคลออทิสติก การพัฒนาภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ ควบคู่การมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามวิถีพอเพียง
โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างรอบด้านและสมดุล ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตขึ้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน สามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะความเปลี่ยนแปลง ทั้งด้านการดำเนินชีวิต การศึกษาและการประกอบอาชีพในอนาคตเป็นต้น ในการดำเนินการส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้เกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียน โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาความต้องการเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านต่างๆ และทบทวนรูปแบบการบริหารโรงเรียนปีที่ผ่านมาเพื่อจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดเป็นกรอบเพิ่มเติมในการพัฒนานวัตกรรม สอง การวางแผนเป็นการออกแบบนวัตกรรมรูปแบบการบริหารโรงเรียน ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของโรงเรียน สาม การปฏิบัติตามแผนเป็นการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจกับครูและบุคลากร ในการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม ซึ่งประกอบด้วยการร่วมคิดและการตัดสินใจในสิ่งที่จะปฏิบัติ การร่วมกันดำเนินงาน การร่วมกันติดตามและประเมินผลของการปฏิบัติ และการร่วมรับผลประโยชน์ที่เกิดจากการปฏิบัติของครูบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียน สี่ การตรวจสอบ เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการบริหารโรงเรียนจากการใช้กระบวนการบริหารโรงเรียนตามวงจรการบริหาร เอ็น ดี เอ็ม พี Spirit Model แบบมีส่วนร่วม ห้า การปรับปรุงแก้ไขเป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานจากการใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม มาวิเคราะห์และสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคที่ควรแก้ไขและพัฒนาในปีต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำรูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้เกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียน ปรากฏผลดังนี้ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ครูผู้สอนพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการพัฒนาทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การปฏิบัติในห้องเรียนและหอนอน ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับผู้เรียนและบริบทโรงเรียน นักเรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้เฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลที่เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นอย่างแท้จริง ด้านทักษะสารสนเทศและเทคโนโลยี ได้แก่ การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร รู้เท่าทันสื่อ รอบรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ และรู้จักการเลือกวิธีการสื่อสาร ทั้งครูและนักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนาด้านสารสนเทศและเทคโนโลยีอย่างทั่วถึง ดังมีผลการพัฒนาผู้เรียนปรากฏดังนี้ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเข้าร่วมการแข่งขันการเขียน coding ภายใต้โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อคนพิการ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร จังหวัดปทุมธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศคะแนนรวม ชีวิตและอาชีพ ได้แก่ การใส่ใจตัวเอง รู้จักเข้าสังคม เรียนรู้วัฒนธรรม มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ ใส่ใจพัฒนางานอาชีพ และหมั่นหาความรู้รอบด้าน ในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ศึกษากระบวนการพัฒนาเพื่อเสริมทักษะชีวิตของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โดยใช้รูปแบบการบริหารโรงเรียน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับนักเรียน โรงเรียนนครราชสีมา ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านการดำรงชีวิตประจำวัน ด้านสุขอนามัย ด้านพฤติกรรม ด้านความปลอดภัย และด้านการเรียนรู้เพื่อการดำรงชีวิต ผลงานแห่งความสำเร็จตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกิดกับนักเรียน ครู และสถานศึกษา ปรากฏผลดังนี้ รางวัลการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนกลุ่มการศึกษาพิเศษ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่สิบสอง รางวัล รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การแข่งขันเลขคณิตในชีวิตประจำวันรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง พร้อมเงินรางวัล สามพัน บาท การเข้าร่วมโครงการยังบาริสต้าแคมป์ สองพันยี่สิบสี่ ผลแห่งความสำเร็จของสถานศึกษา ได้แก่ รางวัลเหรียญทอง โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านบริหารจัดการ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สาม ดาว รางวัลโรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น สพท รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น สพท ผลแห่งความสำเร็จของผู้บริหาร ข้าพเจ้าได้รับรางวัล โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารวิชาการ รางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมระดับยอดเยี่ยม รางวัลบุคลากรทางการลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหารกิจการลูกเสือ และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผลแห่งความสำเร็จของครูและบุคลากรได้แก่ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด กลุ่มการศึกษาพิเศษ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบสอง รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการกลุ่มนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการบริหารวิชาการกลุ่มนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
ผลแห่งความสำเร็จของผู้บริหาร ครูและบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมกันพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้เกิดความยั่งยืนอย่างมีเป้าหมาย ผู้เรียนมีทักษะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีร่างกายสติปัญญา เข้มแข็ง และสามารถปรับตัวเข้าได้ในสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติและพลโลก